สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตพระราชฐานในพระองค์ บางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่เป็นพื้นที่พัฒนาตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ซึ่งรวบรวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการพัฒนา ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งระบบทุกมิติค่ะ อีกทั้งยังเป็นการน้อมนำพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ สู่เยาวชนและประชาชนทั่วไปอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้ประโยชน์ เข้ามาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานไว้ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นแนวคิดที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาบนพื้นฐานของทางสายกลาง ความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่สำคัญจะต้องมีสติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินในเขตพระราชฐานในพระองค์ บางเขน ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พื้นที่กว่า 205 ไร่ เพื่อจัดตั้งศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ภาคปฏิบัติในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ และฝึกแก้ไขปัญหายามเกิดสาธารณภัย โดยทรงเอาพระราชหฤทัยใส่โครงการอย่างใกล้ชิด มีคำสำคัญ 3 ข้อ คือ ประโยชน์สูง ประหยัดสุด ศิลปะงามตา ต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ และประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย ในระยะเริ่มต้นเป็นการฝึกอบรมสำหรับข้าราชบริพารและครอบครัว รวมทั้งจิตอาสา 904 ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายผลสู่หน่วยงานและองค์กรต่างๆ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ศูนย์ฝึกแห่งนี้เป็นที่รวบรวมและถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการพัฒนาภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแสดงถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่พระราชหฤทัยในการสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา ซึ่งจัดขึ้นที่นี่ในครั้งนั้นชื่อว่าโครงการ The Field of Honor ค่ะ เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์โดยที่เด็กๆก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้ามาก่อนนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และสร้างความปลื้มปิติตลอดจนเกิดแรงบันดาลใจในหมู่เด็กๆที่จะดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ถวายความเคารพ หมดองค์
ในการที่ได้มาเข้าหลักสูตร จิตอาสา หรือได้ ฝึกได้ มีประสบการณ์ ตลอดจนได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า มีสิ่งที่ สำคัญก็คือ ทุกคน อยู่ในวัย อยู่ในห้วง ที่ หนุ่มสาว แข็งแรง สดใส และที่สำคัญ มีชีวิต อีกยืนยาวไปข้างหน้า นั่นก็คือ มีโอกาส ที่จะมีชีวิต ที่มีความสุข ความสบายใจ ความสดใสแข็งแรง ไปอีกนานแสนนาน พูดถึง ทุกคนต้องการ บ้าน ที่ปลอดภัยที่อบอุ่น ทุกคนต้องการเพื่อน และ ญาติมิตร ที่รักใคร่และ หวังดีตลอดจน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประเทศชาติ ก็คือบ้าน แบ่งเป็น พื้นที่ต่างๆสังคมต่างๆ ก็ลงมาอยู่ที่พื้นฐานคือครอบครัวและลงมาอยู่ที่ตนเอง บ้านเมืองของเรา ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต เพราะฉะนั้นปัจจุบัน ก็คือ เป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตดี อนาคตดีของพวกเราเริ่มต้นจากตัวเองก่อนว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักหมู่คณะรักครอบครัวรักหมู่คณะ หาความรู้ ประสบการณ์ ทั้งวิชาการ ทั้ง ทักษะความ สามารถต่างๆงานอดิเรกดนตรี ภาษาหรือสิ่งที่น่าจะทำอีกตั้งเยอะแยะ รักเพื่อนรัก บ้านรักชุมชน แล้วก็เน้นในทีเรียนประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรียนอ่ะ อ่านประวัติศาสตร์กันบ้าง เพื่อให้รู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไง หรือทุกวันนี้เราก็เห็นได้ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดี ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ อยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ทุกคนรักบ้านทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตก ทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้น ทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้านเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาบ้านเมืองของเราให้ดีรักษาบ้านเราให้ดีขอให้มีความสุขความเจริญ รักพวกเราทุกคนนะ
หนูและเพื่อนๆรู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้พบหน้า ของพระองค์ทั้งสอง แล้วก็ ขอขอบคุณโอกาสที่ให้กับพวกเราทุกๆคนในวันนี้ที่พวกเราได้มาเรียนรู้การฝึกปฏิบัติ การศึกษาดูงานเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เราได้รับความรู้ในเรื่องของทฤษฎี การบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำท่วม น้ำแล้ง การช่วยเหลือ ผู้ป่วยทั้งทาง ดิ่งและ ต่างๆ และอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของ การอบรมจิตอาสาพระราชทานค่ะ พวกหนูและเพื่อนๆขอสัญญาว่าพวกเราจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปถ่ายทอดให้กับคุณครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และ ผู้ปกครองผู้อื่นที่รออยู่ทางบ้านของพวกเรา ด้วยค่ะ
ในวันนี้พวกเราและ ทุกคนได้รับโอกาสได้รับความรู้ตลอดระยะเวลา 3 วัน 2 คืน ในอนาคตพวกเราจะต้องนำความรู้นี้ไปใช้นำไปพัฒนาประเทศให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า พวกเราทุกคนจึงอยากจะขอหลักในการดำเนินชีวิตจากพระองค์ครับ
แล้วเนี่ยหลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษเราไม่ว่าจะเป็น สถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ท่าน ต่างๆได้ทำให้เราเนี่ย ทำให้ไม่มาก ก็แนวทางคือว่า ไปศึกษาว่า ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านได้สั่งสอนเราไว้ว่ายังไงบ้าง ศึกษาด้วยปัญญาแล้วก็ดูว่ามันจริงหรือไม่ที่ท่านรับสั่ง แล้วบ้านเมืองเรานี่ผ่าน เรื่องร้ายกาจอะไรต่างๆมาก็เยอะแล้วก็รอดมาทำไมเพื่อนบ้านรอบเรามันไม่รอด หรือมันกลายพันธุ์ทำไมคนไทยเราไม่กลายพันธุ์ แล้วถ้าคนไทยเราจะกลายพันธุ์ คำว่ากลายพันธุ์ของเข้าใจ ถ้าเราจะกลายพันธุ์คนไทยนี่เป็น เผ่าพิเศษเรามีความเป็นไทยเรารอดเพราะว่าความเป็นไทยไปศึกษาคุณภาพของความเป็นไทยมันคืออะไร ความมีน้ำใจของคนไทยประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมีอะไร แล้วถ้าเราไม่กลายพันธุ์ เราก็จะไปได้ดี ความรู้ที่ได้วิชาศาสตร์ต่างๆเนี่ย เอาไปใช้ได้ดี มันก็จะเป็นแนวทางที่ดีแต่เราไปศึกษาว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านว่าอย่างไรบ้างเราเน้นข้างนี้
ภายในศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 แห่งนี้ มีการแบ่งพื้นที่การเรียนรู้ออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ค่ะ อย่างจุดนี้เป็นพื้นที่แปลงที่ 1 จะสาธิตในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตามสภาพภูมิสังคม ภายในนี้ก็จะมีฐานการเรียนรู้เรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเสียน้ำท่วมน้ำแล้ง การบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ มีฐานเศรษฐกิจครัวเรือน ฐานบริหารจัดการขยะเป็นต้นค่ะนอกจากนั้นในพื้นที่ส่วนที่ 2 จะเป็นพื้นที่ฝึกเผชิญสถานการณ์วิกฤต โดยจะจำลองสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ที่คนไทยจะต้องเผชิญเพื่อมาฝึกปฏิบัติกัน ส่วนที่ 3 เป็นพื้นที่เรียนรู้การพึ่งพาตนเองนะคะ และส่วนที่ 4 จำลองเอาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ มาสาธิตให้ศึกษาเรียนรู้แบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียวค่ะ
ฐานการเรียนรู้แปลงที่ 1 เป็นฐานฝึกการแก้ปัญหาตามภูมิสังคม สาธิตการแก้ปัญหาน้ำแล้ง ด้วยการเรียนรู้ให้เข้าใจความสัมพันธ์ของระบบน้ำบนดิน น้ำใต้ดิน และน้ำบนฟ้า สาธิตการแก้ปัญหาน้ำท่วม ด้วยการกักเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ แก้ปัญหาขยะด้วยแนวทางการแยกและการจัดการขยะ การปลูกต้นไม้เลียนแบบป่าธรรมชาติ เพื่อกักเก็บน้ำและแก้ปัญหาเขาหัวโล้น รวมทั้งแก้ปัญหาน้ำเสีย ทั้งน้ำเสียจากครัวเรือน น้ำใช้ในชีวิตประจำวัน และน้ำเสียจากสารเคมี แก้ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือน ด้วยการลดรายจ่ายในแนวทางต่างๆ แก้ปัญหาดินเสียโดยใช้วิธีธรรมชาติ เรียนรู้วิธีการปั้นโคก สร้างหนอง ทำนา ฐานการเรียนรู้แปลงที่ 2 เป็นฐานฝึกการแก้ไขปัญหาเมื่อเผชิญสถานการณ์วิกฤต การลำเลียงผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บผ่านลำน้ำ และเคลื่อนสัมภาระไปพร้อมกัน การส่งกำลังแนวดิ่ง เคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวาง การเอาตัวรอดในที่แคบ เอาตัวรอดจากเหตุก่อการร้ายต่างๆ การค้นหาผู้สูญหายพลัดหลง ฝึกการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการดำรงชีพในป่า โดยฐานการเรียนรู้นี้เป็นการฝึกให้สามารถอยู่รอดเมื่อภัยมา และสามารถนำสิ่งรอบตัวมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นอกจากนี้ยังฝึกการเป็นผู้นำ ความกล้าหาญ และความสามัคคีอีกด้วย ฐานการเรียนรู้แปลงที่ 3 ถ่ายทอดการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่นำมาประยุกต์ในลักษณะชุมชนต้นแบบที่มีวิถีชีวิตแตกต่างหลากหลาย การพึ่งพาตนเองด้วยพลังงานทดแทนที่เหมาะสม การปลูกป่าเลียนแบบธรรมชาติ ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง เรียนรู้อารยธรรมการปลูกข้าวและวิถีชาวนา การหมักดองดิน การคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว และการใช้ประโยชน์ของฟาง การนำกิ่งไม้มาทำฟืน ทำถ่าน ได้นำส้มควันไม้ไล่แมลง การสร้างบ้านที่อยู่อาศัยด้วยวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น การปรับปรุงบำรุงดินด้วยวัสดุธรรมชาติ และชมกระบือสายพันธุ์ไทยที่ได้รับการอนุรักษ์ในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย และฐานการเรียนรู้แปลงที่ 4 เป็นการจำลองศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 6 แห่ง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นในทุกภูมิภาค มาสาธิตและให้ลงมือปฏิบัติได้อย่างครบวงจร ปัจจุบันนอกจากศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 จะเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติที่สำคัญของหลักสูตรจิตอาสา 904 แล้ว ยังมีหลักสูตรศึกษาดูงานที่ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งผู้ใหญ่และเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาขึ้นไป โดยมีทั้งแบบครึ่งวันและเต็มวัน มีผู้เข้าศึกษาดูงานแล้วมากกว่า 40,000 คน ล่าสุดในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ได้เปิดหลักสูตรแบบค้างคืน Overnight Trip 2 วัน 1 คืน สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาและบุคคลทั่วไปขึ้นเป็นรุ่นแรก ผู้เข้าอบรมได้รับพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องที่พักและอาหารพระราชทานทุกมื้อ เมื่อผ่านการฝึกอบรมแล้ว ได้เข้าพิธีรับหมวกและผ้าพันคอพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำไปใช้สวมใส่ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาพระราชทานอย่างสมภาคภูมิ องค์ความรู้แห่งศาสตร์พระราชาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระมหากรุณาพระราชทานผ่านหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ เป็นเสมือนการติดอาวุธทางปัญญา เพิ่มพูนทักษะความสามารถและความแข็งแกร่งทางร่างกาย รวมทั้งหล่อหลอมความอดทน เด็ดเดี่ยว กล้าหาญในจิตใจของเหล่าจิตอาสา เพื่อให้มีความพร้อมในการพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่น ตลอดจนสังคมส่วนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามพระบรมราโชบาย อันเป็นจุดกำเนิดของโครงการจิตอาสาเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และจิตอาสาพระราชทานที่ทรงริเริ่มมาตั้งแต่ต้นรัชกาล ในระยะเริ่มแรก ทรงมีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 ณ โรงเรียนสุโขทัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร มีพระบรมราโชบายให้เริ่มทำจากจุดเล็กไปใหญ่ เริ่มจากการดูแลรักษาบ้านและบริเวณรอบบ้านของตนเองให้สะอาดก่อน จึงเกิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ นับแต่นั้นเป็นต้นมา โดยมีหน่วยราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงาน ร่วมกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีหน้าที่ควบคุมอำนวยการและประสานการปฏิบัติ เพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เป็นไปอย่างต่อเนื่องถูกต้องตามพระบรมราโชบายและสมพระเกียรติ ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และงานอุ่นไอรักคลายความหนาว มีประชาชนสนใจลงทะเบียนเป็นจิตอาสาเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณจำนวนมากกว่า 4 ล้านคน จึงจำเป็นต้องมีการคัดบุคคลเข้าฝึกอบรม เพื่อให้เป็นผู้นำของจิตอาสาในด้านต่างๆ และขยายผลให้มีทักษะการปฏิบัติงาน ปลูกฝังเรื่องความมั่นคงในชาติ ศาสนา และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อจบหลักสูตรจะได้บุคคลที่เป็นแนวร่วมในการช่วยพัฒนาและป้องกันประเทศ เป็นจุดกำเนิดของหลักสูตรจิตอาสา 904 โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมตั้งแต่พุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน แบ่งเป็นหลักสูตรหลักประจำ 5 รุ่น หลักสูตรพื้นฐาน 4 รุ่น หลักสูตรพื้นฐานที่กระจายออกไปจัดฝึกอบรมในภูมิภาค 15 รุ่น รวม 24 รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมแล้วมากกว่า 7,000 คน และมีผู้ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศแล้วมากกว่า 7 ล้านคน นับเป็นกำลังสำคัญที่สามารถระดมความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานจิตอาสาในกรณีเกิดภัยพิบัติฉุกเฉิน หรือประสานกำลังกันในการพัฒนาด้านต่างๆ โดยยึดถือแนวทางการทำงานสนองพระบรมราโชบายที่ต้องรวดเร็ว ทำงานเชิงรุก ทำงานอย่างมีความสุข และทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับทุกฝ่าย ภายใต้แนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา จิตอาสาตามพระบรมราโชบาย แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. จิตอาสาพัฒนา ร่วมพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามความเหมาะสมของพื้นที่ ทั้งการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกป่า ขุดลอกคูคลอง กำจัดขยะมูลฝอย การอำนวยความสะดวกปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพ รวมทั้งการสาธารณสุข และดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่สาธารณะ ตัวอย่างโครงการสำคัญที่เห็นผลเป็นรูปธรรมตามพระบรมราโชบาย ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เช่น โครงการพัฒนาพื้นที่คลองเปรมประชากร โครงการพัฒนาบึงมักกะสัน พัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิต และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบ ในส่วนภูมิภาค เช่น โครงการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ และโครงการพัฒนาบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร โครงการต่างๆเหล่านี้ได้ช่วยฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ของคู คลอง หนอง บึง แม่น้ำสายต่างๆ รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่อาศัยโดยรอบ 2. จิตอาสาภัยพิบัติ ทำหน้าที่เฝ้า ตรวจ เตือน และเตรียมการรองรับภัยพิบัติ เพื่อช่วยป้องกันและบรรเทาความเสียหาย ทั้งที่เกิดจากภัยธรรมชาติ และสาเหตุอื่นๆ เช่น อุทกภัย ซึ่งรวมทั้งน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน ภัยจากดินถล่ม วาตภัย และอัคคีภัย โดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีการประชุมและประสานการปฏิบัติ ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานระดับภาค ระดับจังหวัด และอำเภออย่างใกล้ชิด รวมทั้งบูรณาการร่วมกับทหาร ตำรวจ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรสาธารณกุศล และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันบรรเทาความเดือดร้อนทุกข์ยากของผู้ประสบภัยอย่างเป็นเอกภาพในพุทธศักราช 2561 ได้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติระดับโลก ที่ทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่แม่สาย 13 ชีวิต ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ต้องระดมกำลังจากทุกฝ่าย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เข้าช่วยเหลือเป็นเวลาถึง 18 วัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานความช่วยเหลือแบบปิดทองหลังพระในทุกด้าน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นเร่งด่วน พระราชทานคำแนะนำในการบริหารจัดการสถานการณ์ และระดมจิตอาสาพระราชทานจำนวนมาก ร่วมปฏิบัติหน้าที่โดยตลอด กระทั่งเหตุการณ์สงบเรียบร้อยนับเป็นตัวอย่างครั้งสำคัญในการพัฒนาการทำงานของจิตอาสาภัยพิบัติตามพระบรมราโชบายในเวลาต่อมา และจิตอาสาประเภทที่ 3 จิตอาสาเฉพาะกิจ จะเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในงานพระราชพิธีหรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ เพื่อช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน รวมทั้งเตรียมการ เตรียมสถานที่ และฟื้นฟูสถานที่ภายหลังการปฏิบัติในพระราชพิธี และการเสด็จพระราชดำเนินนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ นับจากจุดกำเนิดของจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ และจิตอาสา 904 จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรของพระองค์ มีความสุข มั่นคง ปลอดภัย พึ่งพาตนเองได้ และช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความรู้รักสามัคคี เริ่มผลิดอกออกผลอย่างงดงาม อีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจ และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมเป็นจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดเล็กเพียงใดก็ตาม ล้วนเป็นการแสดงพลังในการรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สนองพระราชปณิธานด้วยความกตัญญูต่อแผ่นดินไทย
กิจกรรมแรกที่เฟิร์นทำจิตอาสาคืออะไรคะ
ก็เป็นปลูกป่าค่ะปลูกป่าชายเลนค่ะ
ที่เห็นเป็นชิ้นเป็นงานที่สุดก็น่าจะเป็นทำความสะอาดรอบๆโรงเรียนครับช่วยคุณตาใช่ครับที่เขาป่วยติดเตียงเราก็ได้ไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างงี้ครับผม
เป็นชุมชนพตอค่ะ เป็นแถวโรงเรียน จิตอาสาค่ะ 904ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นคุณตาบุญเย็นเย็นสนิทค่ะที่ท่านได้ป่วยเป็น อัมพฤกษ์แล้วก็กลายเป็นอัมพาตครึ่งซีกอะค่ะตอนที่หนูไปก็ เหมือนคุณตาดีใจมากค่ะที่ว่าพวกเราได้ไปเยี่ยมท่านแล้วก็ไปให้กำลังใจช่วยเหลือด้วยค่ะ
นอกจากกิจกรรมทำความสะอาดรอบโรงเรียน นอกจากไปเยี่ยมคุณตาผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทั้งสองคนมีประสบการณ์ที่เป็นความประทับใจส่วนตัวอะไรอีกบ้าง บอลมีไหม
มีครับ อันนี้เป็นผมไปกับแม่ครับ ใช่ คือแม่ผมเขาไปซื้อของใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็เลยข้ามสะพานลอยครับผมอะเห็นน้องคนหนึ่งที่อยู่กับคุณตาครับ แล้วเขาแบบเป็นเด็กที่ค่อนข้างน่าสงสารด้วย แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าแม่ผมอะเขาไม่อยากจะให้เงินใคร เขาก็เลยพาไปซื้อของแทนครับ ใช่ แล้วก็ให้น้องกับคุณตามากินด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ครับ ใช่ครับ ก็เลยเป็นความประทับใจที่ผมรู้สึกว่า รู้สึกดีกับแม่มากครับ แล้วก็ดีใจที่แม่ให้น้องด้วยครับ ใช่
ส่วน
คือได้แบ่งปันโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เงิน
ใช่ครับ ใช่
อย่างนี้โอ้ยพูดไปแล้วก็ซาบซึ้งใจ
ใช่ครับผมไม่ไหวกับเรื่องแบบนี้ใช่ผมชอบช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าใช่ครับ
ดังนั้นก็คือได้แรงบันดาลใจจากคุณแม่ด้วยและทำกิจกรรมที่โรงเรียนด้วย
ใช่ครับ
คิดว่าจะเอาพลังของตัวเองตรงนี้เนี่ยไปสานต่อยังไงบอล
คือผมอะจะเรียนสังคมสงเคราะห์ครับใช่ผมอยากจะช่วยเหลือทุกคนเลยครับที่เขาแบบไม่สามารถเลือกทางของเขาได้แต่ว่าเราอยากจะเป็นแบบพลังเติมเต็มให้เขาอะครับใช่
สุดยอด อ้าว เฟิร์นล่ะคะ
ก็หนูก็ประทับใจที่แบบว่า ตัวหนูเองก็เป็นกรรมการนักเรียนในโรงเรียนด้วย แล้วก็ เหมือนได้ช่วยทุกคนในโรงเรียนอย่างเช่นปัญหาของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีงานที่เกี่ยวกับนอกโรงเรียนที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกดีมากค่ะที่ว่า ท่านได้ มีโครงการดีๆแบบนี้จัดตั้งขึ้นมาแบบให้คนเราอะค่ะได้ช่วยเหลือกันและกันนะคะจะได้รู้ว่าคนไทยแบบทุกคนมีจิตใจที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเราจะฐานะต่างกันแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรา อยากจะช่วยก็ช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อว่าให้เพื่อนมนุษย์ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูใบเตยมีส่วนร่วมกับกิจกรรมจิตอาสาของที่โรงเรียนหรือว่าโดยส่วนตัวยังไงบ้างคะ
มีเยอะเลยค่ะแรกเริ่มเดิมทีนี่เป็นณเวลาช่วงนั้นนะคะในหลวงรัชกาลที่9เราท่านเสด็จสวรรคตเพราะฉะนั้นแล้วก็เลย อยากทำจิตอาสาอยากพาเด็กๆรอดอที่เราดูแลเนี่ยออกมาปฏิบัติหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพาเด็กๆเข้าไปเป็นส่วนร่วมยังไง เราก็เลยตัดสินใจแล้วก็ณตอนนั้นค่ะ ทางราชการเองเขาก็มี ให้มีสมัครจิตอาสา ก็ไปสมัครพอไปสมัครแล้วก็ได้ดูแลณส่วนงานวันนั้นทุกๆอย่างดูแล ผู้ชรานะคะเด็กๆแล้วก็หลายๆอย่างพวกเขาชอบค่ะพอหลังจากที่ชอบมากๆเราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเราขยับไปอย่างอื่นไหมเวลามีงานต่างๆที่พระบรมมหาราชวังที่วัดพระแก้วหรืออะไรก็ตามเวลามีงานอะไรเงี้ยเราก็จะพาเด็กๆไป ก็ทำให้ทุกคนค่ะได้หันมารักสถาบันพระมหากษัตริย์มากยิ่งขึ้นด้วยความรักที่พระองค์เองก็ แผ่มายังพวกเรานะคะก็อยากให้ทุกคนนั้นได้รักกันมากๆยิ่งขึ้นซึ่งปกติก็รักกันอยู่แล้วแต่อยากให้รักมากยิ่งขึ้นไปอีก
โปรดติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ